ครับกูรูไฟติ้งนะครับก็ให้เข้ากับบรรยากาศ
ครับ อืม
แห่งความรักนะครับก็
ความรักเลยนะเนี่ย
เขาบอกทีมงานของเรา
<laughs> ยังไง
จะ
ทีมงานของเรามีใครบ้าง
ไป ก็ทีมงานของ
เจ๊เกียวนำทัพใช่ไหมอ๋อ
รายการเราเนี่ยทีมงานนำโดยเจ๊เกียวนี่ ก็
อืม
เรียกว่าจะไปเสาะแสวงหา
อ๋อ
สาวสวย100 คน
แล้วคือมีเราไปด้วยไหม
ไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวเราเป็นผู้ชาย
ทำไมไม่มีอ่ะ
เราไม่ได้เป็นทีมงานเราไปไม่ได้หรอกคุณมีเวลาว่างไปเปล่าเขาไปตะเวลาตีกัน
อ๋อเหรอ
คุณต้องอยู่เฝ้าแพอยู่กับแฟนเฝ้าแฟนไว้เนี่ย
ไม่โอ้โหพี่กลางคืนผมงานเต็มไม่ต้องมาเฝ้าหรอกครับ
อ๋อ
<laughs> แหม
มีวันที่ไม่ต้องเข้าเวรก็ไปได้
ไม่มี
นี่อย่าผมรู้เวลาคุณหมด
โอ้โหนี่ยิ่งกว่าเลขาธิการส่วนตัวอีกนะเนี่ย
นะครับจะไปหาสาวสวยทั่วฟ้าเมืองไทยทั้งหมด100
โอ้โห อ๋อ
คน
ครับ
เป็นแฟนผี50 แฟนหง
อืม อ่า
50นะครับแล้วเราก็จะไปตั้งคำถามให้เธอตอบว่า อย่างแฟนหงนะครับสาวสวยที่เป็นแฟนหง
อ่า
เราก็จะตั้งคำถามว่าถ้าให้เลือกออกเดทวาเลนไทน์กับนักเตะแมนยูจะเลือกใคร
เขาจะเลือกไหม
ก็ต้องเลือกไงก็ให้บังคับไงบังคับต้องเลือกอ่ะ
อ๋อ เกิดเขาไม่เลือกอ่ะ
ไม่เลือกเจอตบ
อ๋อไม่เลือกจะตบไม่เลือกจะตบ
นะครับ ไม่เลือกเจอตบนะครับ
เจ๊เกียวมือใหญ่ด้วยตบหนักด้วยอ่ะ
เจ๊เกียวตบเอานะครับต้องเลือกนะครับงั้นเจ๊เกียวตบ
เออ อย่าลืมบ้องนะเจ๊เกียว
เช่นเดียวกันเราก็ไปถาม เรดอาร์มี่สาวนะครับว่าถ้าให้เลือกออกเดท
อ๋อ
วันวาเลนไทน์กับนักเตะลิเวอร์พูลจะเลือกใคร
อืม ถ้าไม่เลือกอีกอ่ะ
โดนตบเหมือนกัน
ตบเหรอ
แต่คราวนี้ผมจะตบหลังแหวนนะ
<laughs> หลังแหวนด้วยเหรอ
เอาแหวนมาคาดตรงนี้
โอ้โห
นี่ ยังไง
แหมนี่คือการขอความรักอาจจะเป็นการขอแต่งงานของพี่เหน่อก็ได้นะอย่างเงี้ยใช่ไหม
ให้คนผมขอให้ดีให้คุณเอาไปใช้
อ๋อ
นะครับ นะครับเราไปดูกัน
ไปดูกัน
สัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้าสาวสวย
เรามีคำตอบมาให้นะครับสาวสวย
ๆสวยไหมอ่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยเขาบอก
เดี๋ยวดูว่าสวยของเจ๊เกียวเป็นยังไง
แต่แน่นอนว่าสวยกว่าเจ๊เกียวแน่นอนนะครับอันนั้นไม่ต้องเถียง
นะ เพราะเจ๊เกียวนี่คือ
เพราะถ้าเถียงเจ๊เกียวก็จะตบอีก
<laughs> เดอะร้านเลยเจ๊เกียวเนี่ย
ทีนี้ก่อนจะไปดูสัปดาห์หน้า
ครับ
ว่าเดอะคอปสาวกับเรดอาร์มี่สาวเนี่ย
อื
เลือกใคร
ม
ออกเดทนะครับนักเตะฝ่ายตรงข้าม
ครับ
เราไปทายกัน
ก็มีให้เราทายด้วย
เราไปทายกันก่อนตอนนี้ บอกตามตรงว่าเรายังไม่รู้ไงว่าจะเลือกใครบ้าง
อ๋อ
อย่างของคุณคุณต้องทาย
พอเขาทำมาเสร็จแล้วเราก็ทายว่าติด top ไหมใช่ไหมอ๋อแต่เราทายก่อนเลย
ของคุณทายก่อน
ผมทายคือห้านักเตะหงส์ที่เป็นขวัญใจแฟนผีใช่ไหม่
ใช สาวผีเนี่ยจะเลือกนักเตะของคนไหน
อื
ออกเดท5 คน 5 อันดับให้ติด1
ม
ใน 5
กลัวสาวผีแบบว่าไปตอบแบบโอ้โห
ไม่ได้ดิก็คือบังคับ
สเพียริงจะ
บอกว่าไม่ได้อ๋ออย่างนั้นได้แต่คือตอบยังไงก็ได้คือตอบตามกฎอะ
แล้วจะ ได้แต่คือตอบขอให้ตอบมา
ขายตอบนักเตะลิเวอร์พูลจะเลือกใครก็ได้เลือกซัวเรสก็ได้อะ
โอเค ผมเลือกเลย คนแรก พี่หลุยซัวเรส
ซัวเรส นะครับ
น่ารักที่สุด ด่าเอลล่าได้มันมากนี่เจ็บจี๊ดสำหรับแฟนผี
ผู้หญิงผู้ใหญ่จะชอบเอาไปฟันเดี๋ยวเอาฟันไปเฉาะคอเขาเนี่ย ฮะเขากลัวนะคุณรู้เปล่า
อ๋อคนที่สองเจอราร์ด นะเจอราร์ดกัปตัน
เจอราร์ดนี่ซาดิสนะ
ฮะ
ซาดิสไหม
ครั้งหนึ่งเคยเกือบจะเป็นนักเตะผีแดงแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นมาสคอตเอเวอร์ตันอะไปยืนอยู่หน้าเดวิสันจำได้ป่ะที่
อืม จำได้
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้เชียร์เอเวอร์ตัน <laughs> คุณเชื่อไหมอันนี้ถ้าถามจริงคุณเชื่อไหมล่ะ
ผมไม่เชื่อหรอกนะ เพราะว่ามีเจอราร์ดโอเว่นนี่ก็นะใช่ไหม
<laughs> แต่เขาบอกว่า ใช่
โอเว่นด้วย
คาราเกอร์นี่ก็ใช่แต่คาราเกอร์ก็ยังบอกอีกว่าตอนเด็กๆเนี่ย
ก็ใช่
เขาเชียร์ลิเวอร์พูลมาก่อนแต่ที่บ้านเชียร์เอเวอร์ตันก็ไม่มีใครเชื่ออีกเลย
ไม่แต่เขาคงได้ยินคำพูดของแชงลี่ที่พูดว่า small club ไง เอเวอร์ตัน small club อย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่า
นี่ไก่ป่าได้ยินแค้นนะ
<laughs>
นี่
เออแค้นใช่ไหมก็เนี่ยผมยังกะพูดไปถึงอังกฤษเลยไง
นี่
ให้ดังไปถึงอังกฤษเลยอ่ะ
เกมนี้เนี่ยนะคุณโอลานพี่โอของเรานี่ไปดูด้วยนะคุณไปดูด้วยแดงเดือดใช่
อ๋อเหรอไปกับใครครับ
ไปกับคณะของ Honda
อ๋อที่เคยมา
นะครับ
เป็นสปอนเซอร์ใช่ไหม
ใช่นะครับ
อ๋อ
ว่าแต่ว่ารถเรายังไม่ได้เลยนะครับที่บอกสัญญาจะให้
อะไรก็ยังไม่ได้หมวกเหมือกอะไรยังไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่างอ่ะ
ทวงไปเลยนะครับให้เจ๊เกียวถ้าไม่ให้เจ๊เกียวจัดการเดี๋ยวผมให้เจ๊เกียว
เออ เออ เจ๊เกียวนี่โอ้โหรับปากทุกอย่าง
จัดการเอง เดี๋ยวก่อน2 คนละต่อคนที่3
คนที่สามใช่ไหม เขา
เดอะเขา
มัจจุราชดัชนี
พลาดได้
่
คนที่สี่
ฮะ
คนที่สี่
คนที่สี่เหรอ
คือไม่ต้องเรียงลำดับนะคือให้ติดให้ถูก1 ใน 5อ่ะ
เอาขำเลยดีกว่าสเพียริง
สเปียริง
นะ
ผมว่าจะมีสักคนเลือกไหมเนี่ย
<laughs> ก็กลัวเนี่ยแหละจะมีไหมเนี่ย
คุณก็ฮาอย่างเดียว
ห้าแคโรแล้วกัน
ห้า อันนี้แคโร
คือแฟนผีอาจจะชอบแคโรเพราะไม่ยิงไง
อ๋อนะครับ
ใช่ไหมแถมหล่ออีก
ของผมนะครับ ไหนดูแล้วเลือกยากนะ
ไหนมีใครบ้าง
ผมไม่เอาเอฟล่าแน่ดูแล้ว
อืม
สาวในครอบไม่น่าชอบ
ไม่ชอบหรอกเกลียด
ผมเอานี่ เอาพาร์คชีซองเกาหลีไง
อินเทรน อินเทรนหรือว่ากิ๊กกิ๊กได้ไหมมีกิ๊กไหมอ๋อ
นะ อย่าเพิ่งยังอย่าเพิ่ง คุณจะชี้เนี่ยคุณจะชี้นำ
ชี้นำชี้นำอ๋อ
คุณจะชี้นำ สอง
คืออันดับหนึ่งคือพาร์คเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ก็คือไม่มีอันดับก็คือเลือกมา 1 ใน 5ใช่ไม่เอา
อ๋อไม่มีการจัด top อ๋อ
top ดินะครับ top นี่จัดยากนะแค่นี้ยังยากเลยนะ
อ๋อ จัดยากนะจัดยากนะเออ
แหม สอง ผมเอา
ใครครับ
พอสโคส
โอ้โหพี่หมา
นี่ พี่หมาเงียบๆขรึมๆนะพูดน้อยต่อยหนักนะครับ
ครับ โอ้โห
นะดูแล้วอย่างอื่นน่าจะหนักด้วย
แล้วกิ๊กอ่ะกิ๊กอ่ะไม่เอาเลยอ่ะ
กิ๊ก
กิ๊กมีเปล่า
อันดับ3กิ๊กก็ได้
โอ้โหลีลายังมีใช่ไหม
เลือก กิ๊กด้วย เก๋าไงเก๋า
เก่าไม่ขึ้น
อันดับ4ไอคนที่4ไม่ใช่อันดับ4คนที่4ลูนี่
ว้า
เวนลูนี่
วครับ
คนที่5
อ๋อลูนี่ก็ติดโอ้โห
ยังลูนี่ติดดิ
พวกที่ติดนี่เป็นไรวะ กามโฉดทั้งนั้นนะเนี่ย
ก็แน่นอน
โอ้โห
นะครับต้องชอบอย่างนี้
อ๋อ
ไหนๆวาเลนไทน์ทั้งทีต้องจัดให้
นะ จัดหนัก
คนที่5เอาใครดี
ใคร
หาเลือกยากนะ โห เอา
ลีโอไหมลีโอ
DKR ดีกว่า
DKR อ๋อนะใช้ได้ใช้ได้
DKR ดาวิด DKR พอได้ไหม
พอได้พอได้
สาวๆน่าชอบ
พลาดบ่อย
พลาดบ่อย
แฟนหงชอบ
นะครับ
<laughs> เออดีไหม
ชอบทำอะไรแบบสไตล์แบบวืดวาดจั่วลม
โอ้แต่ล่าสุดเซฟลูกฟรีคิกของมาต้าก็ลูกนั้นก็ ค่าตัวคุ้มแล้ว
เซฟสุดยอดนะ
สุดยอดเลยลูกนั้นยังไงก็ต้องเข้า
ลอยไปคือโอ้โหไม่น่า
ไม่น่าเชื่อ
คือไม่น่าเชื่อว่าได้คือ
นั่นแหละ
ถ้าช่วงสั้นกว่านี้ไม่ถึงแน่นอน
คือยิงมาเถอะนอกกรอบเขตโทษรับได้หมดแต่ในกรอบเขตโทษอย่านะ
ได้หมด แต่ว่าอย่าโยนเข้ามานะ ถ้าโยนเข้ามาก็บึดต่อยก็ปิ้นเข้าประตูตัวเองหมด
ช่วงนี้ฝึกชกบอลอยู่ในกรอบเขตโทษอยู่นะ
ครับ ก็ของคุณมีใครบ้างไล่อีกที
ของผมเหรอ
ไล่ให้ท่านผู้ชมฟัง
โซเลสเจอราร์ดเขาสเปียริง แล้วก็คนสุดท้ายแอนดี้แคโรนะครับ
ครับของผมก็มีพาร์คคีซองสโคส ไลอันกิกส์นะครับ
เวลูนี่
เวลูนี่แล้วก็ DKR
โอ้โห
ต้องอ่านว่า DKR นะ
แล้วเขาอ่านว่าอะไรส่วนใหญ่
มีคนพูดว่าเดเคย่าเดเคย่าเดเกีย
เดเกีย โอ้โห
เดเคย่ายังไม่ใช่เลยภาษาสเปนไม่มีเหรอเดเคย่าเยอะอะไรไม่มีนะฮะ
นั่นมันเหมือนข้าวผัดสเปนเปล่าเขาเรียกอะไรอะ
ก็ DKR ไปเลย ไม่รู้
อะไรล่ะปัญญาอะไรอะ
ลาซานญ่าเหรอไม่ใช่ ลาซานญ่านะอาหารอิตาเลียน
เออ
ข้าวผัดปาย่าปาย่า
ข้าวผัดสเปนปาย่าปาย่าแหละปาย่าแหละ
ไม่มีนะฮะภาษาสเปนก็เขาบอกว่านะพวกเขาเรียนภาษาสเปนมาเขาบอกว่าต้อง DKR
เออ เออ ครับ
นะครับไม่มีย่าเป็นแค่ R พอ
อืม
อ่ะนะครับ
เอาละเอาละ
เราวิเคราะห์ไปแล้วนะให้วิเคราะห์ด้วยนะครับก็มีเหตุผลแล้ว
อ่า มีเหตุผลนะ
ว่าทำไมเราถึงเลือกนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไปดูกันว่าใครจะถูกเยอะกว่ากัน
ได
นะครั้บช่วงนี้พักกันอีกทีช่วงหน้า หงจีผีมีหลอกหงไปดูแฟนตาซีฟุตบอลเกมแหมพูดแล้วตื่นเต้นคุณเต็กไล่มาละ
ครับ ไล่ตลอดตอนนี้บอกแล้วของจริง
ไล่มาแบบห่างๆนะครับ
ห่างตรงไหนครั้งละ3 3 3พี่ก็เรียบร้อยแล้ว
ครั้งที่แล้ว 3อะไรครั้งที่แล้วเสมอกันนี่ครั้งที่แล้วไม่รู้ว่าใส่คะแนนให้ผมไม่ได้เปล่าที่หายไป1คะแนนอะใส่ยัง
ใส่แล้ว
ยักหน้ายักหน้าอย่างนั้นแหละผมจบแต้มไม่หมดนะอย่านะ
อย่าไปโกงเขาเดี๋ยวก็มาทันแล้วไม่ต้องกลัวอย่าไปโกงเขา
ที่ผ่านมานี่โกงตลอดนี่พูดอย่างนี้
ไม่ใช่อย่าไปโกงเขาบอกว่าอย่าไปโกงเขา
เดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ
ครับ